อยากได้คนคุยอยากได้คนคุยอา<ด><ด>กาศมันหนาวเลยเนาะด้วยบากาศมันหนาวถามมีผู้ไม่เข้ามาโอ้มาลมถือสเปคกับเจ้าเหนเพิ่นมักอิลีเอาบ่เอาเจ้าอิลีเนะาะเจ้าอิลีค่ะถือสเปคก็ถือใจนะโอ้คนถือสเปคคำถือใจเอาอิลีโดยแบบได้จะสเปคเจ้านะแบบ,แบบได้ก็ได้ คะแนมหับในสิ่งในสิ่งที่ขอเป็นปติขอขอเป็นมาห้างใหมๆ่ๆหม่ปฏิขอกอหับด้เมดออายุขอสำคัญเจ้าสบายดีที่ติดตามเลยครับสมบะเสริฟทุกทุกทางบ่วจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ ดีตอนรับเข้าสุดซองบุเซอร์ชานเอลอีกคือเก่าคือเดิมมาเนี้ก็ได้เนาะคือเก่าแหละเปน็นเอาเอกพาเอฟซีมาโอมาลบกับสาวโสดหน่ะไม่มาเนี้ก็ได้เป็นสาวโสดโดนใหญ่กับเป็นแม่ห้างลูกติดเนาะก็ที่ได้เข้าไปโอไปลมไปสัมผัสทางสาวโสดพร้อมๆกันทางเพื่อนเนี่ยว่าเปิดใจหาคนคุยเปิดใจหาคนคุยเชซีอบอลหรือว่าถ้ามีคนจริงใจแล้ว พร้อมสละความโสดกะชิดได้ถามไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องถ้าหากว่าเขาเสือถามอันใดเ่มาเหมาะสมกัขอโทษขออภัยนำบเอซีหลายๆเนาะโดยฉะนั้นก็จะได้ขออนุญ,ญาตเข้าไปโอไปลงไปสัมภาษณ์สาวโสดคนนี้พร้อมๆกันตอนนี้ก็มาอเคื่อนหอดซานของเพิน่น,น,น,นเป็นที่เข้มห้อยแล้วละ่ะเนาะโดย พี่น้องเอ็งวันนี้ก็พาเอฟซีมาโอมาลงากับสาวโสดหน้าตาดีอีกคนหนึ่งวันนี้นก็ได้โ,โดยสบายดีโดยพีย่น้องเอ็งนะอนุญาตนำสื่อช่างดีสื่อสื่อแท้ว่ะแมนสื่อแท่นะอำพอาพาพรอำพพาพรเลยจากปีแหละปัจจุบันปัจจุบันเลยสามสิบเจ็ดปีสามสิบเจ็ดปีถือว่าสามสิบยังเจดย โดยโดยโดยพี่น้องพี่น้องเคยแต่งงานมาแล้วนเนาะ <aument> นโด,ดยค oh, ือว่าตอนนี้นี่โสดเื่อที่ซ้อมเลยโอ้มีลูกป่ะเลยมีลูกสามคนมีลูกสามคนโอ้ลูกคูณน้อยนี่จากปีอลไรลูกคุณน้อยน้อยเจ็ดปีเจ็ดปีเลยสามคนนี่เขาเฮี้ยนบุ้เลยโดยผู้หล่อนมอเราเคยมีป่ะเลย ผู้ใหญ่มมสองใหญ่มมสองผู้นนอนเจปีนี่ปอหนึ่งหรือปอสองปอสองโอ้ปอสองเปนะกปีเพืนให้เขาปอหนึ่งเจ็ดปีคือปอสองอยู่กับลูกสามสามสี่แม่ลูกมัคือไปได้ไหมเดินอยู่สามสี่แมลูกโอ้ออกเครื่อนตั้งหรือไปได้ไปอยู่กันไปเองโอ้ยู่กันเอง โดนเราบอกเลิกลากับแฟนประมาณสองเดือนประมาณสองเดือนขาดกันแล้วบ่โดยขาดกันเรียบร้อยใบยาหางเรียบร้อยโอ้ใบยาหางใบน้ำตาลนี่ก็จีเก็บห้อยโดยโอ้คือลูกสามคนนี่กัทางแฟนเก่าเพิ่งกระซ่งเสียน้ำเจ้าบ่ปัจจุบันจะกคยังบู๊บู๊เพิ่นห้าก็ไปทำงานแต่ก็บบู๊บู๊อาชิพส่งหรือบู๊ส่งบู๊ส่งกันแล้วแต่เพิ่น บ่าวตอนตอนชีเลือกลากันว่ากันแบบใดๆใชเออว่ากันก็ว่าตกลงว่าชีเลี้ยงชี้ชีชงให้แต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ว่าแต่ยังบริเห็นตัวจริงนะแปลว่าคุนไปทํางานกันชีเขาเดือนหนึ่งจะไปแล้วแต่เพื่อนกับชีชงกับชงมาชงกันแล้วแต่เพื่อนมีเหม่นตามใจเพื่อนในขดตกลงว่าบริแมณว่าเจ้าต้อง่งเสียน้ำข่อยบริวารเนาะก็ขอตกลงกะผู้ใหญ่เพื่อนพ่อบ้านเพื่อนกะให้เลี้ยงดูซอย พูดกับหาปากว่าชีชงที่ยังซอยกตั้งแต่เลือกลากก็นี่พูดก็เคยไห้ล้วบ่มันก็ให้เพือแล้วพันโอ้พูดก็ไห้มาอยู่เนาะโดยโดยโดยตีว่าโสดวันนี้สองเดือนโดยกับผู้บ่าวโสดแถวบ้านเฮานี่ยังบ่มีผู้มาต่อยบ่บอปิดผู้งามพักแหนแต่ว่าสิบ่มีบ่มีแล้วก็กับพอได้เปิดใจเนาะพอกับตะกี้พอกับบัถ้าจะเปิดใจนะ แม่ว<ไ> oh. ่าบาากับป้าพัวใหม่แล้วขอก็ยังบมแบกเปิดใจโมอยากได้แฟนเดินตอนนี้ดิสัสตอนนี้ค่ะเปิดใจเปิดใจโดยเป็นยังคือเปิดใจโมแล้วอยากเปิ <c oughs> ด,ดยอยากได้แฟนโมอยากได้นะดะอะโมอยากได้คนคุยหนากดอยากได้แฟนบอกโมอยากได้คนคุย จากได้ค้นคุยอากาศมันหนาวเลยเนาะยกาศมันหนาวเลยเดยนะเนาะถือว่าแต่เกิดนี้ก็โสดมากก็ได้เวลาสองเดือนมาส่วงนี้อากาศหนาวก็เลยจากได้ค้นคุยคุนลมเนาะโดยโดยโดยถือว่ากับแฟนเก่านี่ยก็ตัดขาดกันเรียบห้อยถ้าว่าเจ้าปวดใจในมือนี่ทางข่อยมีลงคลิป เพื่อนเห็นเจ้าปิดใจแล้วเราจะกลับมาเอาอีกเนี่สยสิเจ้าสิวาันใดบ่เอาทุกเมือ่อเมื่อก่อนแชทกันคุยกันเพื่อนก็อยากเขาเกาน้องคอยอยากคืนหน้าคอยแต่เขปาปฏิเสธคอยบอ่เอาคอยบ่เอาคนูเก่าคอยบอ่เอาผขบอกเขา,คอ,อาคอยเอาเขาจะเอาไม้ไปนาติเลยเขาบอกอือตอนเลิกกันในไม้เพิ่นก็แชทมาอยู่จะคืนดีอยากคืนดีโั้งเจ้านี่ปฏิเสธโดยเขาปฏิเสธเขาบอกเอา คือว่าเอาคือทำแบบสามครอบสามครัวไม่ลู้ไม่เต้าท้ากันคือว่าให้โอกาสเราอยอยู่ว่าเพื้นอเข้าว่าโอกาสจะให้ได้อยู่แต่ว่าผ่านมามันก็ไลยเรื่องไลยเล่าไลยชิงไลาย่างอะนะแม่แบบมันจึงขันว่ามันเบื่อบอกแม่นคนเ้าถ้าอยู่ทํากันมาหลายปีขันบเบื่อละป้ากันบ่ได้โอ้แม่นบอกจากจากปีใส่ชีวิตด้วยด้วกันคอยอยู่เมอรามาตั้งสิบสามปีปีที่สี่เนี่ป้ากัน โอ้ยุนกันสิบสามปีมีลูกรวมกันสามคนโอ้ปีนี้ปีที่สิบสี่แล้วกำลังปฏิรูกลากันโอ้ยเราคนมีคนต่างบ้านคนเดียวกันคนดวงเวียงจันโอ้ได้แฟนไก่อลิซาคือว่าแหละพี่น้องเออคนเป็นสาวหน้าตาดีเลยได้แฟนทั้งนครหลวงเวียงจันท์ไปเห็นงานอยู่พุ่นบาตอนบอไปพอกันอยู่เมืองไทย โอ้ไปไทยพบกันญ่พุ่นละก่ะมาอยู่พี Demon> ่เดยพี่เนาะพี่เนาะปัจจุบันเห็ดอาชีพนั่นเฉยๆบ้างอาชีพกะปกติกะเห็ดนะเห็ดนะเห็ดเ็ดพยาบาลพาขาคไทยใะไรจ๊ะเมื่อก่อนกะเห็ดกระพัวแล้วโอ้เขาเนี่ยพ่นหาก็เลิกล่าโดยก็เลิกลาเลิกลาวันที่เกี่ยวเข่าเนี่นะโอ้ยังบ่ทันเกี่ยวเข่าเนาะเลยแต่เลือกกระพุนก้อนย โดยโดยโดยพี่น้องไอ้น้องเตรียมเลิกลากันหากเลิกพี่น้องอ้แต่ก็ขาดกันไปทีเห็บห้อยตอนนี้ก็เรียกว่าพ่อมแล้วจะเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยถามมีผู้ไม่เขามาโอมาลมถือสเปคกับเจ้าเนี่ยเพิ่นมักอิลีเอาบ่เอาเอาอิลีเนาะก็ถือจะสเปคก็ถือใจนะโอ้ก็ถือสเปคคำถือใจเอาอิลีแบบได้จะสเปคเจ้า แบบกๆก็ได้ถ้าแดมหับในสิ่งในสิ่งที่คอรเป็นปติคอรควรเป็นมาห้างใหม่ปหม่คอิควรหับไ้นมืดอายุเป็นสำคัญถือว่าหับในสิ่งที่จะเป็นอยู่เป็นแม่ห้างมีลูกเนาะมีลูกติดนะโอ้ถ้าหับส่วนนี้ได้กับมีปัญหาอย่าง่วนลายุู้ชายมันก็ยังหับก็ได้ดอกโอ้สุราบุษ้ชายหับก็ได้บ่คือพอแบบนั้นคือว่าผุ้ยชายหับอู้และ ก็ว่าไปดีแล้วสุดท้ายผู้ชายอาจจะ Darwin> อาจจะตำหนี่เนาะเอ้ยตำหนี่ผู้สาวมือสองเนาะแล้นี้ย้อนเป็นผู้สาวมือสองเลยบอกสำคัญพี่ทำไ้เนาะสำคัญเลยคือเฮาลมแล้วคุยกันแล้วแล้วเข้าใจกันอาจจะมีผู้ที่สางครอบครัวนำขอเพียงแต่ว่าเจ้าเว้าออกมือนี่นี่แทหรือบ่แทเท่านั้นเมดแทเนาะ ทำว้า,าแค่อาจจะมีผู้ที่ว่าจริงใจจริงจังนำเธอคือว่าเปิดใจเธอนี่นี่แม่นอยากสามของผัวไอรียากไอผัวเนาะ <laughs> คนใหม่อ <laughs> ยากยวไผัวอยาก๋ยวคนกุ้ <laughs> ยโดยโดยญาตินมาแบบมีผู้จริงใจแล้วเจ้าเดี๋ยตัวเพิ่นท่านะ่ะเอาไอรีเนะาะเอาไอรีแต่ถ้าผูวถือใจเขาถือใจเขานะ โอ้ oh, ถึกใจเขาถึกใจเฮาขับขับสิ่งที่เฮาเป็นอยู่ได้เาเป็นอยู่ได้โอเคโอ้โดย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 พี่น้าไปเนาะฝากฝากเอฟซีท่าแบบหักมักเพิ่นสนใจอยากร่วมอยากคุยเป็นการส่วนตัวกะถักทายเข้ามาพี่น้องเลยเดียวกะที่แจกเฟสให้เนาะแจกเฟสลายลินบัวลายลินลายก็มีเลยอาแล้วลายก็มีพี่น้องไปพร้อมพร้อมแจกวะพร้อมแจก ควมแจกทางเฟซทางไลน์พี่นเราไปเนาะปัญหาสําคัญก็คือญาติผมมีผู้ถือใจเป็นยังจะอันอันเปิดใจมีผู้แนะนําบ่คือแบบไหนนี่กะมีผู้แนะนำครั้งแรกอะบ่อยากเปิดและอายโอครั้งแรกก็อายเนาะเลยอายผู้แนะนำนะเพิ่นก็เปิดใจคือกันบ่คือแบบไหนก็ผู้ที่เพิ่นและผู้ชายเนาะผู้เป็นผู้ชาย จันปิงแล้วเนี่ยน้ำเอฟซีกับจันปิ้นีปเจ้าก็เลยว่ามาลองเบิงโดยก็เลยมาลองเบิงครั้งแรกคือการครั้งแรกในชีวิตเนาะโดยบางเธออาจจะมีผู้ถือใจแค่มีเนาะเดินดินดินเดินเที่วันแต่แต่เลือกลาเนี่ยก็ยังมาทันมีภัยมาลบมาคุยก็เป็นครั้งแรกที่มาเปิดใจออกออกซื้อเนาะออกทาง YouTube พี่ดาวไยเพื่อว่ามีคนสนใจอยากลงจะคุยทันแหละ หาว่ามีเอซสนใจจะร่วมจะคุยเป็นพอห้างพอหมายคือกันเลยสิจะโอเคเลยทำได้ทำได้เน้อ,อคือเจ่าอายุนี่บอสำคัญ<อ>มีบแบบผู้ซายเป็นที่เจ้าบอมก<ะ>แบบจริงที่ผู้ซายเป็นอยู่ต่เจ้าบอมักนี้มีอันนี้ยังได้ โอ้ยกยันไล,ล่เชียงรลยอย่ากเลยเนาะว่าว้าว่า,วาระมา,า<ด>มนึ่มาเนี่การพานั่นกินเหล้าเมาเวียกอ่ะกินได้แต่ว่าบัถึงขันว่าเมาจะบูเรื่องมูวหล้านะแบบกินแบบเป็นยำม,มีเทศกาลบอมีงานบอแบบนี้นะบางเวลาเนาะด้วยบางเวลาบางเวลาตื่นมากกินเหล้าตื่นมากกินเวียกอ่ะหับบัได้อสิงสิบติดเนาะ น่หรือว่าขี้เหลาสิ่งเสพติดนี่เป็นขี้เหลาซะเนาะคมักขี้เหลาเป็นสิ่งเสพติดกับพวมานมายกเหลาครับมายกเหลากับพวกพหักหักก็ได้คันว่าเปิดใจเนาะคันว่าเปิดใจกับอะได้คนดีๆเข้ามาในชีวิตนะเขาก็อจะรวมต้นใหม่รวมต้นใหม่กับคนที่ว่าจริงจังกับเฮาหักเฮายอมหักเพาในสิ่งที่เขาเป็นได้ ตัวีคือเจ้านี่เป็นลูกสาวเปล่าเลยเป็นลูกสาวกบาตก็ใกล้ใกล้ผู้ลาอ่อเอื้อนต่างจากพ่อแม่โดยพ่อแม่ก็ยังเพึ่ดเนาะแม่แม่เชียแล้วยังจะพอโอ้ถือว่าแบบญาติเราเปิดหามบ่พร้อมนำเธอมาเชียนำบ่ปัญหาเนาะเปิดได้หาถือว่าเจ้าตัดสินใจเองโดย พอคอยผู้สนใจแล้วพอคอยลูกจะเห็นย <so ังกันแล้วแต่ลูกพอผู้สนใจแล้วเฮาเป็นไงปานี่วเนาะโอ้ยคอยกามีครอบครัวมาก่อนเนาะครับแต่อาจจะแม่นว่าเฮาจะเป็นผู้คนจะบอกหุ่นจักพิู้จักถึกแล้วโดยเดินโอ้ยหมบหมักลูกเคยบนไก่ฮะนะพอคอยบ่พอคอยเป็นคนสบายได้หมักลูกหมักลูกหมักพอก็โอเคนําโอ้ก็เพียงแต่ลูกหมักเข้าใจลูกกมัแ พ่อข้าใจลูกเข้าใจแล้วก็นส่วนไล่กันน้ำคอยไปเลยโตคอยเองก็แล้วที่ที่ว่าเลือกครูเลือกครูดีบอกเลือกครูดีบอกอะจุดละแต่คอยเขาเพียงแต่เอามาแล้วหักแพงกันบัวห้ยขาบัวห้ตีบัวห้ปิดเทียนกันน่ะโดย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 อันนี้แมนตัดสินใจเองทุกอย่างโดย ถ้ามันมีเอฟซีทางฝั่งไทยเนาะเอฟซีทางย t u b e นี่คนไทยหลายเป็นหลักเลยแหละคนไทยถ้าคนร่มคนมักคนอยากได้เจ้าไปยูนํำได้สิไปได้บ่เป็น้าบึงก่อนแล้วเนาะเรื่องได้ก็ได้อยู่ได้ได้เนาะคือลูกเจ้าสามคนมีแต่ลูกสาวคนเร็วลูกชายลูกชายสองลูกสาวคนหนึ่งลูกสาวกุ๊ลูกสาวหล่าลูกผู้หลาลูกผู้หญิง ผู้ลาเนี่ยเป็นลูกสาวโดโอ้ผู้ชายสองคนนี่เอากูกางกูกาวเนี่ยเป็นเป็นลูกชายโดยนเดิดินพี่น้องเฮ้ยเนาะกะใหญ่เบอร์เด้เนาะกสีผมบอกผมมีภาระอยังปันใดพี่นา้นาไปลบุญกันก็ได้เท่ว่าถ้าเป็นเอ็ซีทางฝั่งไทยอยากได้กะเอาได้คันไทยไปยุ่งพุ่นกะกะลองพิจารณาบองก่อนเนาะเดิโดิ คือลูกสามคนไปหงเฮียนเบิดเลค่า,ชาใช้ใยแต่ละมือลาย,าย,จจาย่าใช้าจ <30, 000 S 2> กะมือละชันสิบพันโดยดกสามคนคนละสิบพันสามสิบพันต่อมือโอ้สามสิบพันต่อมือคือ,อ <c oughs> ว่าใหา้ผูถ้ถนึ่งสิบพันคือยปนไปรงเฮียนนี่ย่างบอลลิคินขีดจ้างบอลลิขินผู้ผู้ใหญ่กีดจ้าง สองคนนี่ในบ้านนี้อย่างไปเนาะโดยโอ้คิโเจ้างนี่เดือนละเท่าไหร่เดือนละสองแสนเดือนละสองแสนกี่เจิ้นโดยโดยโดยเป็นอะไรีวขาดใจใจกับคนขังหลายอยู่เนาะเดิแต่ช้ามีรายได้ยังพอคือจ้าหาเงิน่ยรายได้ก็ก็ไันน้ฮาแหละอาศัยเงินนอกผางกินเงินนอกผากให้แต่แต่ละเดือนเพิ่งกับผางอายุ เดือนละพันสองพันส่วนทาให้ไปไทยบ่โดยเอ้ยน้องเขาอยู่ไทยอืมเขามันจะไปไทยผัดชียากมากคือเจ้าเนาะเดี๋ยวคือก่อนกันใครบอกคนที่ไปไทยกันยากยากน้ำลูกเขามีแต่ฟอพฟอกกับเป็นผู้ชายเพ่ผู้อาศัยกินน้ำลูกกำลังร้านคือกันโอ้ขันลอ้คนดูแลกันซีนี้การยากเนาะเจีการยากโอ้ก็เลยว่า อยู่บ้านเลี้ยงลูกสะกก่อนให้เขาเติบโตสะกก่อนโดยเขาเติบโตค่อยค่อยว่ากันสิไปนะไปไทยจะในใจก็ค so ืนจะไปอยู่บ mm. ้านโดยก็ค yes ืนจะไปแล้วอยู่บ้านกับแม่ยู่บ้านรับจ้างเขาก็ได้เงินเงินเดือนก็ได้อยู่แต่ว่าการใช้จ่ายเขาไล่พลาเขาไลยมันก็อาจสิบุกุ่มกินนะโดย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 ที่ผ่านมากเห็ดหน้าทุกปีโดยคือปีหนี้พายชะศิขาศิไทยค่ะบ่ได้เห็ดหน้า มันเห็ดบ๊วยปีนาบ๊วบรนนะเกี่ยวก็เห็ดน้ำพ่อเมื่อก่อนเขาเห็ดต่างหากเขาเห็ดกับลูกเขาผัวว่าต่างหากปีนาเนี่ยก็ยากเลยเนาะปีนาเนี่ยเกี่ยวก็เห็ดกับพ่อขับรถไปใช้ก็เห็ดน้ำพ่อทำแฟนมากเห็ดเห็ดนี่กาแฟนี้เนาะเดิถ้าเป็นคนลาวคือกันนี่เลยสิเอาบ่กขึ้นมากนี่นะเอาแต่แต่จริงใจล่ะเอาจริงใจล่ะเอาเดิ ผู้บ่าวสิเขามาลงเจ้าเนี่ยนะผู้หนึ่งมีอายุหลายแต่มีเงินผู้หนึ่งอายุรนราวเขาเดียวแต่เงินพออยู่พอกินนิสัยดี่าทต่งสองเจ้าสิเลือกไพ่เลือกไป่เอ้าว่าใเจ้าเลือกอาจจะหมักจะหมักคนแบบไหนแบบแต่เป็นแบบนี้แต่พี่สองคนขามาจะเปวดใจเนาะแต่มีสองคนนี่เขามาพร้อมกันเจ้าสิเลือกไผ่ ผู้หนึ่งแขนสายคอคำบักใหญ่มีเงินเดี๋ยวกดจิงใจคนจริงใจเนาะโดยแล้วคนจริงใจฐานะดีเนี่ยพอสำคัญโดยฐานะพอสําคัญเฮาพากระสานกันฮะจิงใจโอ้เฮาพากระสานกันฮะอนาคตต่อไปเนาะเออโอ้ยันบมีผู้หนึ่งแขนคำเนี่ยสายคอไม่ได้หลอมั้ เดินชายกาผิองโบยังครับสบายดีได้ไหมลูกของกัวสามเัวสามอีนาคือโปซี่โดยโดยนดยโดยนี่นอกผิหนอกผิหนกคนกับเขียนคนสุคนพี่นอกเลยแต่การมีภาระลายเ้าก็คือว่าอะไรเนาะบไดมีรายหักยังบรไดหาเงินหาคคำทางใดรอคอยกำลังไปทางานมื่อกี้เขากำลังอื่นไปชัมพาดแต่เมื่ออื่นเริ่มต้นเห็นงาน โอ้มือน,นี่เนี่ยเขาเขาห้องไปสัมภษณ์แล้วเดยมื่นเริ่มต้นเหตุงานหักไปสัมผณ์แล้วบอกพี่สาวโดยไปแล้วผ่านเนาะผ่านมือ่อเริ่มต้นเลยนับหนึ่งเลยโดยโอ้ภายใน,งน,นงเงินเดือนหลายบมดแต่เหตุงานกาเริ่มต้นกะจ่้ยเงินเดือนจ่้เงินนำนั้นนำเงินกินเงินย่างก็รวมสามล้านหา้าโอ้่ดอดเดือนมีเงินน้ำมันอีกโดยเงิน่าค่าน้ำมันขากินอีก่ากินเบียร์ขยันเงินเดือนรวมมดสามล้านห้า โอ้คือเบี้ยขยันถ้าเฮาบบขาดกะได้เนาะได้รวมทั้งหมดนี่สามล้านหาโ,โดยโดย,โดยที่ว่าถ้าเทียบใส่งเงินเดือนในเมืองลาวนี่ถที่ว่าชูเลยพี่นอ้อาไปสามล้านหาถ้าเทียบใส่อัตรตาเงินทางอื่นกะบ่หลายเนาะแต่สำหรับบ้านฮานี่ก็ที่ว่าชูอาจจะ พออยู่พอกิจพอมีเงินไสกันแหละเป็น้องตา,าประหยัดาบฟุ่มเฟือยก,ก็อาจจะบ,อบพอเนาะ<อ>แบบเขามาหับมาส่กเมื่อคืนวันได้ไปเนีไปเองขีง่รถจักรไปเนาะนเหตดเห็ดกกลางคืนลกลางเวรภาพทำสองเวลาสองเวลา<น><น>ตอนเ<น>ช้าแปดโมงฮาบ่ายโมงตอนแรงอันแปดโมงฮาสิบสองโมงกลางคืนอ่ะมันจะมาดิะมาขากับมาขี่รถจักรมา อะไรสิพยานบ่บาดิมันอยู่ไกลโออยู่ใกล้เนาะสิบสองโมงกลางคืนแปดโมงห้าห้าสิบโมงกลางเวรนนี้เลยยุดยุดบหนแปดโมงแรงเลยห้สิบสองโมงกลางคืนโอ้เหตุสองเทือยคือช่วงหนึ่งโมงหานหกเจ็โมงเขาจะอยูอออ่เฮือนากพอดเนาะ โดยโดยโดยน่ะเป็นกําลังใจให้เปินพี่น้อาไปเนาะถือว่าแบบบ่บันพอดมีกันเปลี่ยนบริวารเป็นมืดเห็ดนี่เจ้ากับเปลี่ยดติดตลอดเลยแม่นผู้หญิงคือการจะมีบ้าบอลบอลไปสัมผัสานมุสเซาเน่แม่นผู้หญิงลายผู้หญิงลายเนาะโอ้กะเขาก็เทียอกันเดี๋ยวห่อผักอยู่บนไกลอ่้เพิ่นบ่มีให้ผักบ่คือไปเนาโอ้ยันตอามีห่อผักของบริษัทแหละคนให้นอนเขา เป็นผู้หญิงผู้ยังไงผัวหานอนฮะน่ะถึงกับผัหานอนบ่มีเอาผักโอ้เอาเอาเอานอนคอยกับบัวนอนแล้วลูกคอยเนาะลูกแม่แล้วเนาะลูกเต่าอยู่เรือนพี่น้องเลยเต่าอยู่เรื่อนเนาะเอาเอาเป็นกำลังใจให้พี่น้องเอยเดี๋ยวก็ได้แฟนไปหับไปส่งไปแหละเนาะเกษีประมาณนี้นะพี่น้องเลยเนาะการโอการลวมการสัมผัสเพิ่นก็ได้ที่ว่าสาวยังอัมพาพรเนาะเปวดกระสด ตอนนี้กันอยากได้แฟนอยากได้คนคุยคือเปิดใจบางคนกะอยากคุยชื่อๆบ่อยากได้บ่อยากได้เป็นตัวเป็นตนนะนะคือเจ้านี่ก็คุยคือการมารื้อไปได้อยากคุยชื่อๆบ่อเลยไปได้ก็เป็นตัวเป็นตนก็ดีคุยก็ดีถ้าว่ามีผู้จริงใจก็เอาเลยคือพันมากอะเปิดใจหาคนคุยไปหาคนคุยชื่อๆนะแบบวันนี้มันมีพอดีมีผู้จริงใจจัด เอาไอรีพัตกับเอาไปเนี้ยไม่ฮานาแตคือเจ้านี่เปิดใจหาคุณคุยแท่หาแฟนแท่เนาะถ้ามีคนจริงใจว่าแล้วเข้าใจกันก็เอาตัดสินใจนี่โดนบัดลมกันจะกินเอากันนรือแ้าถ้ามีแคใช้เวลาเลยเนาะปีหนึ่งบอปุ๊บเกืเดือนหาปีหนึ่งมือแล้วแต่เฮาว่ากันเือแล้แต่เอาว่ากันมึงจะ เว้ากันช่องเสมอตกลงเอาว่าอยู่กันไปบ่โดนปลากันอีกแล้วนะต้องเอาต้องใช้เวลา<อ>ใช้เวลาในการคุยกันเนาะแต่ว่าก่อนจะใช้ชีวิตร่วมกันก็ต้องศ<ด>ึกษากันทั้งแน่ศึกษากันเนาะให้เข้าใจโดยแต่ว่าแบบตอนใหม่ๆเขาห,หับเขาได้เยอะอยู่ไปอยู่มาเคนละเขาหับเขาได้ดิแบบว่ามันดูต้องกันโดนเนาะแมนแมนเป็น่อยตอนเข้าใหม่ปลามันนพิชังกับว่า ถึกอกถึกใจ<ด>พอยังกระม่วนเนาะ<ด>พออยู่ทำกันดนไปลาก็อาจจะมีแนวคิดเปลี่ยน<ด>ยฉะนั้นเราต้องศึกษากันอย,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 ย่างตับในหกเดือนญาติมีผูกแบบมีอายุแบบคนแบบควรจะใช้เวลาดุนนะนะคนมีอายุลาวควรจะปรับช่วงเดือนสาวเดือนได้บ่สกันร้องเมื่อกี้มันกาชิว้ยปวดบ่ <laughs> อ่ะโอเคใส่เป็นดองเงินเนาะถท้าสมนี่แหละเป็นดอกท้าวบ่ส พอเสือถามอะไรบอกรบถ้วนหรือว่าผิดพลาดอันใดก็ขออภัยนำเอฟซีหลายๆเนาะทางสาวอัมพาพรเพื่อเป็นตัวทาบลับเลือกเกินไปขออภัยนำยแล้วก็ขอขอบขอบใจวันยังเอฟซีผู้ที่ติดตามครับชมบอเสือตั้งแต่ต้นจนจบแนะเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บอเสือด้วยนอเพื่อเป็นกําลังใจเพื่อให้สาวอัมพาพรเพิ่นได้คู่หักไวๆกันเอาเลยเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้กขอก่าบสวาสดีสบายดี